เถาวัลย์พันเลี้ยวรถ ยังไม่คด เท่าหนึ่งในน้ำใจคน สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับผมอาจารย์เสกเล่าเรื่องผีคาถาอาคมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นั้นผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมได้เจอผี ซึ่งเป็นผีของเพื่อนรักของผมเอง ผมได้เจอผีเพื่อนรักของผมที่เสียชีวิตไปนั้นอย่างไร ติดตามมาครับผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อครั้งที่ผมไปมีภรรยาที่จังหวัดเชียงราย นะผมก็ได้คบกับเพื่อนรุ่นพี่ซึ่งห่างกันประมาณ 7-8 ปี ซึ่งก็รักกันมากสนิทกันมาก เมื่อผมมาที่จังหวัดชลบุรีก็ชวนกันมาค้าขาย จนได้ซื้อบ้าน ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอเมือง เขาก็ซื้อหลังหนึ่ง ผมก็อีกซื้ออีกหลังหนึ่ง ซึ่งห่างกันประมาณ100 กว่าเมตร นะครับเพื่อนผมนี้นะเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบเรื่องพระเรื่องเจ้าไม่ชอบเรื่องบาปบุญคุณโทษ เขาเป็นคนเกิดวันอังคาร นะก็ตาม พบผมที่แล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเพื่อนของผมนั้นนะปกติเขาก็เป็นคนค่อนข้างที่จะดื่มจัดนะครับ เมื่อประมาณสัก 8-9 ปีที่ผ่านมานั้นนะครับผมเพื่อนผมนั้น ก็ได้เจ็บป่วย แล้วก็ไปเข้าโรงพยาบาล นะครับ เข้าโรงพยาบาลแล้ว เข้าไปประมาณ 2-3 วันก็ออกมา ภรรยาเขาก็มาบอกกับผมว่าเพื่อนผมนั้น เป็นโรคร้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นโรคเกี่ยวกับพิษสุรานี่แหละ นะครับ ก็แต่ไม่ให้ผมพูดไม่ให้ผมบอก ผมก็ไม่บอกไม่พูดกับเพื่อนนะว่าเขานั้นเป็นโรคร้ายนะครับ เพื่อนผมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื่มจัด แล้ว อีกประมาณ 3-4 วันเขาก็ได้ไปเข้าโรงพยาบาลอีกนะครับ ไปเข้าไปนอนที่โรงพยาบาลชลบุรีไปนอน อยู่ประมาณ 3-4 คืนก็ยังไม่ หมอก็ยังไม่ให้อนุญาตให้กลับมานะครับ อยู่มาวันหนึ่งตอนเช้านะครับ ก็มี กานั้นบินวนไปวนมาวนไปวนมาตรงหน้าบ้านของเขา นะครับ ผมก็ ชักเอะใจ เอ๊ะ กาเนี่ยมันมาบิน อะไรแถวแถวบ้าน ปกติแถวนั้นก็ไม่มีกาอยู่แล้วนะครับ ตกกลางคืนมา ประมาณสักตีหนึ่งหมาก็หอน หมาก็หอนผมก็เลยว่าเอ๊ะ หมาเรา สงสัยอยู่ข้างนอกก็เลยเปิด ประตูออกไปให้มาไล่ให้หมาเข้ามาบ้านนะครับผมก็ เปิดออกไปนะครับผมก็มองไปที่บ้านเพื่อนซึ่งตอนนี้เขาก็ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผม มองไปที่หน้าบ้านก็เห็นผู้ชายสองคนตัวดำๆยืนอยู่หน้าบ้าน หมาก็เห่าหมาก็หอน ผมก็ดูแล้วก็ไม่ใช่คนธรรมดานะครับซึ่งก็ ตัวใหญ่ๆดำๆผมก็เลยเรียกหมาผมเข้ามาไล่หมาเข้ามาในบ้านแล้วผมก็ปิดประตู แล้วก็เข้าไปนอนแล้วก็สวดมนต์ นะครับพอตอนเช้าขึ้นมา ภรรยาของเพื่อนก็มาบอกว่า ให้ไปดูเพื่อนหน่อย เพราะว่าเพื่อนให้ไปหาเพราะงั้น อาการก็หนักแล้วโคม่าแล้ว ซึ่งผมก็ได้รีบไปนะครับรีบไปที่โรงพยาบาล ชลบุรีเข้าไปที่ห้อง ICU พอไปถึงปุ๊บนะครับก็เพื่อนก็มีสายอะไร โยงระยะเต็มไปหมดทั้งปากทั้งคอทั้ง จมูกอะไรเนี่ยผมเห็นแล้วก็รู้สึกเวทนาเนาะ แล้วผมก็ไปบอกว่าผมมาแล้วนะไปบอกเพื่อน เพื่อนก็เหมือนกับ จะรอผมมาก็ สะอึกขึ้นมาแล้วก็ลืมตาขึ้นมา แล้วเขาก็พูดกับผมว่า ว่างั้นแล้วก็บอกให้ผมนั้น ไปไล่ไอ้สองตัวนั้นอยู่ที่หน้าประตูว่างั้น แล้วก็ชี้ไปทางประตู บอกว่าไล่ไล่ไล่ไอ้สองตัวว่างั้นจากนั้นเขาก็ คล้ายๆกับหมดสติไปนะครับ ก็ ผมก็ไล่ใครนะไม่เห็นมีใครอยู่หน้าประตูห้อง ICU นะครับผมก็ จากนั้นผมก็ ซึ่งลูกเมียเขาก็ไม่อยู่ตอนนั้นเพราะว่าเขาก็ต้องมาทำ เพราะว่าขายของเนาะเขาก็มาทำของมาคุมคนงาน ผมอยู่ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็บอกหมอว่าผมกลับ พอผมกลับไปผมก็ไปบอก ภรรยา ของเขาก็รีบไปดูนะครับคล้ายๆกับไปดูใจนั่นแหละผมก็ ทำงานของผมปกติประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าๆ10 โมงนี้นั้นนะครับ ภรรยาของเขาก็บอกว่า เพื่อนผมนั้นเสียชีวิตแล้ว นะครับซึ่งก็ ผมก็เสียใจนะครับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมา หลายปีรู้ใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ไปเอาศพ มาไว้ที่วัดนะครับที่ วัดอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละนะครับแล้วก็จัดการ สวดอภิธรรม วัดในเมืองนั้นก็จะไม่เหมือนวัดแถวบ้านนอกชนบทนะครับบ้านนอกชนบทนี้ก็จะเอาศพไว้ที่บ้าน คนก็มา อะไรเขาเรียกว่ามา ร่วมด้วยช่วยกันอยู่เป็นเพื่อนกันจนสว่าง ส่วนที่ในเมืองนั้นนะครับถึงเวลาสวดอภิธรรมประมาณทุ่มสองทุ่มเสร็จแล้วกินข้าวต้มเสร็จ เขาก็จะกลับกัน แล้วเขาก็จะปิดประตูที่ไว้ศพนะครับ ซึ่งนะครับตอนจะสวดอภิธรรมนั้นผมนั้นได้ไปประมาณสัก6 โมงกว่าๆก็จะทุ่มหนึ่งละมืดละ ผมได้ไปก่อนเพื่อนเลยนะครับไปที่งานศพ ไปแล้วผมก็เห็น นะครับคอยไป ตรงที่ศาลาศพ ผมก็เห็นแล้วเพื่อนผมนั่นแหละ ใส่เสื้อขาวลายสก๊อตใส่กางเกงยีน เดินไปเดินมาจากนั้นก็เดินหายเข้าไปในศาลาแต่ผมเห็นปุ๊บผมรู้เลย เพราะว่าผมนั้นเป็นคนเห็นผีอยู่แล้วผมก็ไม่กลัว จากนั้นก็ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาแล้วก็สวดอภิธรรมเสร็จแล้วประมาณ3 ทุ่มกว่า ภรรยาเขาก็บอกว่าให้นอนเป็นเพื่อน เพื่อนคนตายนะครับแล้วก็มีลูกเขา2 คน อาสานอนกับผมกับ ผมก็เข้าไปนอน ห้องที่เขาไว้ศพนั้นมีห้องมีตู้เขาเรียกว่า อะไรล่ะเขาเรียกว่า ตู้เย็นนะครับสำหรับโรงเย็นสำหรับใส่ ศพนะครับแล้วก็มี รูปภาพ ตั้งอยู่หน้าโรงเย็น ครับผมก็ นอนซึ่งห้องนั้น ก็กว้างประมาณ4 เมตร กว้าง4 เมตรยาว4 เมตรนี่แหละนะครับประมาณนี้ แล้วประมาณสัก4 ทุ่มพระเขาก็มาดึงประตูปิด นะครับ ตอนนี้ก็เหลือผม แล้วก็คนตายแล้วก็ลูกเขา2 คน จากนั้นนะครับประมาณผมก็นอนไปผมไม่คิดอะไรนะครับผมก็นอนไป นอนอยู่หน้าโรงเย็นนั่นแหละประมาณสัก ตีหนึ่งครับตีหนึ่งผมก็ ตื่นขึ้นมา เพราะว่าผมได้ยินเสียงร้องไห้แล้วก็มีคนมาปลุกผมด้วยนะครับ มาปลุกว่าตื่นตื่นตื่น นอนอะไรมากมายหรือว่านอนอย่างประล่ำประเหลือทางเหนือ เขาพูดอย่างนี้นะครับผมก็ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ แล้วปรากฏว่า ในห้องนั้น ลูกเขาสองคนนั้น พากันแอบกลับไปที่บ้านหมดแล้วนะครับซึ่งบ้านก็ห่างไปประมาณสักกิโลหนึ่ง เหลือแต่ผมกับ คนตายนี่แหละนะเฝ้าโรงเย็นอยู่บึ้มบึ้มบึ้มเสียงร้องไห้ก็ยังไม่หยุดนะครับร้องอยู่อย่างนั้นนะผมก็เลย ตามเสียงร้องเดินเดินเดินไปทางเสียงแล้วก็มาทางโรงเย็นนี่แหละผมก็เลย เดินไป 3-4 ก้าวถึงละโรงเย็นปรากฏว่าเสียงร้องไห้อยู่ในโรงเย็นนั่นแหละผมก็เลยเคาะเลย ก็บอกเพื่อนว่า จะไปร้องไห้ทำไมผมบอกตัวเองนะตายไปแล้วผมว่า อย่ามารบกวนจะนอนนะผมก็ว่าอย่างเงี้ย พอผมพูดอย่างนั้นก็เสียงร้องไห้ก็เงียบไปนะครับผมก็มานอน หน้าโรงเย็นนั่นต่อนะครับนอนกับผีนั่นแหละพูดง่ายๆ ประมาณสักตี 5พระ ก็มาเปิดประตูแล้วพระก็ถามว่าเป็นไง เอ้าแล้วอีกคนสองคนนั้นไปไหนผมก็บอกว่า เขาไปนอนไปแล้วกลับ แอบกลับไปนอนที่บ้านแล้วนะครับผมก็เลย ลุกขึ้นจากนั้นผมก็ กลับบ้าน พระก็ไปสวด ทำวัดเช้านะครับผมก็กลับบ้าน ไปถึงบ้านนะครับซึ่งก็ยังมืดอยู่ตี 5นะครับ พอไปถึงบ้าน ซึ่งบ้าน เพื่อนผมที่ตายห่างจากบ้านผมประมาณ100 กว่าเมตร ผมก็เหลียวไปนะครับ เหลียวไปตรงหน้าบ้านเขา ก็เห็นแล้วนะครับใส่เสื้อขาว ลายสก๊อตใส่กางเกงยีนนะครับ จะเป็นใครได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนอื่นก็เลยเป็นเพื่อนของผมนั่นแหละผมก็เลยบอกว่า อ้าวไปยืนอะไรอย่างนั้นตายไปแล้วยังไม่รู้อีกเหรอผมว่า ไป ผมว่างั้นจะหลับจะนอนผมพูดอย่างนั้นผมก็เข้าไปแล้วก็สวดมนต์ ก็วันๆอยู่แต่ว่าสวดมนต์แล้วก็นอนนะครับ ซึ่งผมก็ นี่แหละครับประสบการณ์เห็นผีแบบจะๆเลยนะครับซึ่งก็ เห็นด้วยตาเปล่านะครับไม่ได้ แบบ มโนอะไรไปต่างๆนานาหรือเสียงอะไรต่างๆเห็นด้วยตาเปล่าซึ่งเป็นเพื่อนรักกันด้วยนะครับ ทุกวันนี้ผ่านมาเกือบ10 ปีแล้วเวลาเขาอยากจะกินข้าวเขาก็จะมาเข้าฝันผมนะครับจะไม่ไปเข้าฝันเมียนะว่าเมียนะชอบด่ามา นะครับอันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ที่ผมเห็นผีก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฝูงฟังนะครับ ทุกท่านฟังลืมไปนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ